คลิปนี้มาดูวิธีการเปิดโหมดซ่อมบำรุงบนมือถือ Samsung เวลาเราจะเอาเครื่องไปซ่อมที่ร้านมือถือหรือเข้าศูนย์บริการ ถ้าเราไม่อยากให้ช่างเข้าถึงข้อมูลในมือถือของเรา เราควรเปิดโหมดซ่อมบำรุงไว้นะครับ วิธีการเปิดโหมดซ่อมบำรุง ให้เราเข้าไปที่เมนูการตั้งค่า เลือกการดูแลแบตเตอรี่และอุปกรณ์ เลือกโหมดบำรุงรักษา ระบบจะให้เราตั้งรหัสผ่านก่อนใช้งานโหมดนี้ จากนั้นแตะเปิดโหมดบำรุงรักษา จะมีข้อความแจ้งเตือนให้รีสตาร์ทเครื่อง ตรงนี้ให้เราเลือกว่าจะทำการรีสตาร์ทเลย หรือรีสตาร์ทแบบสร้างบันทึกไว้ เพื่อนำข้อมูลไปวิเคราะห์ปัญหาและข้อผิดพลาดต่างๆ โดยไม่รวมข้อมูลส่วนบุคคล ตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกนะครับ จากนั้นแตะรีสตาร์ทรอมือถือสลับไปเป็นโหมดซ่อมบำรุง เมื่อมือถือของเราเข้าสู่โหมดซ่อมบำรุง ซึ่งในโหมดนี้จะแสดงผลเฉพาะแอปพื้นฐานเพื่อให้ช่างได้ตรวจเช็คมือถือ ช่างจะไม่สามารถเข้าถึงแอปอื่นๆ และข้อมูลของเราได้ ส่วนวิธีการปิดการใช้งาน ให้ไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิม เลือกการดูแลอุปกรณ์และแบตเตอรี่ เลือกโหมดบำรุงรักษาแล้วกดออก กด Restart แล้วใส่รหัสผ่าน รอสักครู่ มือถือของเราก็จะเข้าสู่โหมดปกติที่พร้อมใช้งาน ก่อนที่เพื่อนๆจะเอามือถือไปซ่อม ก็อย่าลืมเปิดโหมดนี้ไว้นะครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ลาไปแล้ว สวัสดีครับ